ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้เลือกดูกัน
คนที่ไม่มีฝันไกล ใครไม่กล้าจะฝันกัน ขายถูกเท่านั้น ไม่เอาแพงเลย
คิดถึงเพลงเฉลียง เลยเมียงมอง บอกพี่สังช่วยจับต้อง เอามาลองหน่อย แปลงเป็นละครเวที ดีไม่น้อยครับ นานๆมีทีมีไม่บ่อย โปรดคอยชมครับ โอ้โห
พี่ครับ
เดี๋ยว
พี่
อะไรอะไรกลอนเหรอ
กลอนครับ
แก้กลอนใช่ไหม
ตั้นว่าพี่ ตั้นว่าพี่พูดไปเลยดีกว่าครับไม่ต้องเป็นกรก็ได้ฮะ
ข้างนายว่ะเราเข้าข้างนาย อ่ะลองอีกทีนะทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด
อ่ะลองอีกทีอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
มันมีมันมีทุกอย่างยกเว้นความหมายอ่ะมันไม่มีเนื้อหาอะไร
บอกพี่สังช่วยจับต้องเพลงเฉลียงเอามาลองหน่อยแปลงเป็นละครเวทีดีไม่น้อยนานๆมีทีมีไม่บ่อย
โอ้
โปรดคอยชม
เออ
ฟ้าฟ้าชวนหมู่ดาวบอกเดือนและเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี
ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
แค่แค่ชวนเปลือกตา บอกเขาบอกขา และชวนสะดือเอาขอเสียงหน่อยอ่อนล้าไม่เพียงหรือฝากบอกมือพักกันเป็นไร อ่ะทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา
ทำสบายสบายทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
อ้าวจบรายการ
บอกว่า ขอเสียงปรบมือให้กับ
โซโล่ให้มันโซโล่หน่อย
เขาจะร้องอยู่เลย
ทีมงานละครเวทีเล่ขายฝัน
สวัสดีครับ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 
ไม่บอกนัดนัดเขายังร้องอยู่เลย
ครับ
ต้องแนะนำ
ครับ
ครับ
ทีละท่านเลยละครับ
ครับ
ด้านหน้าของเรานั้นนี่นี่คือบุคคลสำคัญครับผู้กำกับครับพี่สังครับ
สวัสดีครับ
นี่ถือว่า
แค่นี้
จะ
ธีรวัตร
กำลังจะเจริญรอยตามทอนงสีเชื้อผู้กำกับที่น่าจับตามองครับผมพี่ศักดิ์ครับ
ทำไมอ่ะ โป๊โป๊เงี้ย
โอเคครับ
แล้วติดตามมาด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสุภาพบุรุษที่ท็อปฮิตที่สุด
ครับ อืม
เป็นชื่อที่ถูกคนเรียกขานมากที่สุด
ครับ
เฮ้ยบอยวันนี้เรานัดกันกี่โมงบอยพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะ
เฮ้ยหมายถึง
อะไรอย่างนี้ก็แล้ว
ทำไมนัดนัดนัดแล้วถึงไม่มาตามนัดอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่
อ๋อ
ที่เพราะที่สุดน้องนัทครับ
อ๋อมุก
สุภาพสตรีรถมิ้นน้องมิ้น
รถมิ้นท์เหรอรถมิ้นท์
อะไรเอ่ยลอยอยู่บนฟ้าลูกโป่ง
อ่ะอะไรคนนี้อ่ะมุกไหนอ่ะ
คนนี้แหละต้องบอกที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างใจสะอาดบ้านเมืองสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดเพราะเขาชื่อมาจากไหนป่ะ
ไม่ไหนครับ
ชื่อเขามาจากเด็กต้อง
ถ้าเขาเป็นเนตัน
ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมาจากไหน
พี่พี่ขอผ่านเลยไม่ต้องแนะนำพี่ไหว้ละพี่ไหว้ละ
กำลังจะฟังอยู่ว่าจะพูดอะไรนะ
พี่กลัว ฉันกลัวแกจริงๆ
อ่ะแนะนำให้ก็เลยกันครับนี่คือ
ไม่เอา
ดาราวัยรุ่นหญิงยอดนิยม หยาดทิพย์เจนนี่ต่างๆก็ต้องเรียกว่าแม่เพราะแก่มากแล้วก็
เดียว
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ซื้อมาฝากมันอันตั้งยี่สิบเก้าบาท
ฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อน
ปากดีนะ
เธอคนนี้แหละที่ทำให้แฟนคลับรู้ตัวว่านี่แฟนคลับของเหมียวประวันรัตน์ โดยเฉพาะผู้ชายเสื้อลายใส่แว่นนั้นนะครับ
คุณพ่อคุณพ่อ
เป็นเป็นแกนนำแกนนำแฟนคลับใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้ที่เรียกว่าตัวพ่อนะ
ครับตัวพ่อ
ครับ
ที่คุ้นหน้าคุ้นตากับรายการมากสุดก็น่าจะเป็นนัดกับต้นนะครับแล้วตอนที่เราเป็นอัลบั้มเพลงร็อกกันก็ได้มาเล่น
ใช่ครับ อืม
เพลงร็อก
ดนตรีร้องเพลงครับ
ร็อก
ตอนนั้นร็อก
ร็อก
มีนะตอนตอนออกอัลบั้มไง
ใช่ก็มีตอนมาโปรโมท
ใช่
อยู่ด้วยกัน
อัลบั้ม
ต้องครับ
ลูกโป่งก็เช่นกันน้องมิ้นนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
เป็นครั้งแรกค่ะ
จ้ะ
และยินดียินดีอย่างยิ่งครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ต้องบอกว่า เธอดูสวยใสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ไร้สติ
แต่สติด้วยก่อน
บุคลิกบุคลิกแบบนี้จะเป็นดาราสิ่งที่พิเศษที่สุดนั่นก็คือพี่สังพี่สังนี่เป็นอีกหนึ่งพี่ชายที่เราแอบมองกันมานานครับแล้วก็แอบให้กำลังใจกันมาครับผม
ครับ
จริงเหรอ
จริงครับพี่สังครับ
สิ่งที่หลายคนคิดถึงนั่นคือเพลงของเฉลียงเพราะว่าเราขึ้นด้วยเพลงของเฉลียงแล้ววันนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องของเฉลียงหน่อยล่ะเพลงของเฉลียงหรือเรื่องราวของเฉลียงนี่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่
ครับ
ถูกจารึกไว้เป็นอมตะของวงการบันเทิงไทย
ครับ
เพราะเพลงก็ไม่ตกยุคสมัย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพลงถูกศิลปเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินหลายคนด้วย บัดนี้เพลงของเฉลียง
ครับ
มันมากระทบใจอะไรพี่สังครับ มันถึงเกิดการ
นี่คือคำถามครับ
นะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับบอยพี่ฟังอยู่ตั้งนานจะยังไงมัน
ครับ
ตรงไหนเขาจะถามเราอ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เข้าละเข้าคำถามแล้วบัดนี้อะไรที่มากระทบใจพี่สัง
เฮ้ยเราเข้าข้างไง อย่าอย่าอย่ามาแต่ต้อง
เฮ้ย
อ๋อ
ใครอย่ามารังแกบอมพี่รังแกบอมได้คนเดียว
อะไรเนี่ยเอาไปกันอย่างนั้นเราต้อง
อย่านะ
ไม่รู้
ปกป้องนี่
ต่อเข้าไปเขาถามอะไรต่อ
ครับครับพี่ครับ กระทบใจใช่ไหมครับ
ขอบใจ
กระทบใจครับ
กระทบใจครับ
สิ่งแรกคือพี่เป็นแฟนเพลงเฉลียงเหมือนกันครับตั้งแต่เด็กๆเลยก็ฟังตั้งแต่ชุดแรกเลยครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ปรากฏการฝนจำได้ไหมครับเป็นเทปที่อันแล้วเป็นเทปเนี่ยจะเป็นเทปอยู่เลย
อืม ครับนั้นเป็นเทปครับ
แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆจนกระทั่งโตขึ้นมาแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานกับพี่จิก
อืมครับ
ประภาสชนสลานนท์นะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วในแง่ของเพลงนี้เพลงเฉลียงก็มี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 ความเพราะแล้วก็มีมีมีปรัชญาอะไรซ่อนอยู่เยอะ
ครับ
มันเอามาขยายยังไงครับพี่สังครับ
อืมให้ไปจนเป็นละครเวทีได้
ครับ
ก็คือพอเรากลับไปฟังเพลงอีกทีนะครับมันก็จะมีเนื้อหาที่เราเราไม่เคยนึกเลยว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อน
ครับ
เออ
เอออย่างเช่นหิ่งห้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่ฟังอยู่ตั้งนานพี่ไม่เคยรู้เลยว่ามันคือการอย่าเก็บเอาไว้ในอย่าไปเอาความงามมาเก็บไว้กับตัว
ปรัชญาบางอย่างแฝงไว้นะ
อืม
ใช่พี่ฟังแต่ว่ามันเพราะดีมันซึ้งดีอยู่อย่างเงี้ยโง่ๆครับไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ ครับ ครับ
แต่พอได้มาทำละครมันดูอีกทีเออเพลงนี้มันมีของอยู่เนาะ
ครับ
มันซ่อนอยู่แล้วก็เลยมาใส่ในละครซึ่งตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวของน้องต้นเลย
อ๋อ
ตัวหิ่งห้อยเพลงหิ่งห้อยนี่เป็นเพลงของน้องต้นเลย
ตอนเล่เป็นหิ่งห้อยค่ะเรื่องเนี้ย
อืม